พาเดินออกจากซอยเล็กๆนะครับ ไปชมบรรยากาศชุมชนแถวนี้ นะครับ อยู่ การทิ้งขยะ <laughs> อันนี้ทิ้งกล่องลังนะฮะ เรียบร้อยมากเลยนะครับ เงียบมากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคลินิกนะ โรงพยาบาลเล็กๆ คลินิกเอกชน ตรงนี้เป็น ย่านชุมชน ชานกรุงโตเกียวนะครับ ที่เมืองโยโกฮาม่า อันนี้ญี่ปุ่นเนี่ยจะตอนนี้ปัญหาก็คือบ้านร้างจะเยอะนะครับ อย่างหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปสัก อีกไม่กี่ เท่าไหร่เดี๋ยวก็เจอบ้านร้างเองอะ เพราะญี่ปุ่นนี่จะพบปัญหาบ้านร้าง เยอะมากในช่วงนี้นะครับ หลายๆปีมาเนี่ยคือประชากรลดลง ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ บ้านเนี่ยไม่มีใครดูแล เพราะว่า คนแก่ก็ล้มหายตายจาก แล้วก็ลูกหลานบางทีเขาก็ไม่อยากรับมรดกนะ เพราะว่าภาษีเรื่องที่ดินนะครับ อันนี้ก็บ้านร้างอีกแล้วนะ ภาษีที่ดินภาษีมรดกนี่แพงมากนะครับ นี่ก็เป็นบ้านร้างที่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะประกาศขายไหม ใครสนใจมา <laughs> ซื้อได้นะฮะ นะฮะ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็น ชุมชนที่เนี่ยญี่ปุ่นสังเกตนะว่า อ่า มันจะ มันจะมีคล้ายๆอย่างเงี้ย ผนังคอนกรีตนะฮะ กั้นไว้กันดินสไลด์นะครับ เป็นกำแพงหินเป็นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ ทำมาเป็นร้อยๆปีละนะฮะ เป็นลักษณะ อ่ะสตาร์